สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการ TOY JP อีกครั้งนะครับ แน่นอนถ้าเพื่อนๆ พบกับผมช่อง TOY JP ของเราเนี่ย เราจะมานำเสนอของเล่นทั้งของเล่นเก่าและของเล่นใหม่ ของเล่นที่มีความน่าสนใจ ถ้าเรามีอยู่ในครอบครองเราไม่พลาดที่จะนำมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ และอีกเช่นเคยวันนี้ที่อยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยวันนี้แน่นอนเพื่อนๆ ก็น่าจะพอจะเดาออกแล้วว่าวันนี้เราจะหยิบยกเรื่องอะไรมาคุยกัน แน่นอนก็คือของเล่นที่อยู่ตรงหน้านี้ก็จะเป็นเซนเซย่านะครับเซนเซย่าเดี๋ยวผมขอเกริ่นนำนิดนึงก่อนนะครับ คือจริงๆของเล่นเซนเซย่าเนี่ยทำออกมาตั้งแต่ประมาณปี 1987 นะครับ ที่เป็นงาน AF ที่เป็นหุ่นเกราะเหล็ก แล้วก็ไล่เรียงมาเป็น AF แล้วพอนั่นก็จะมีเป็นงาน Mid Cross เป็นงาน EX แต่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีงานที่ทำออกมาใหม่ คือเราไม่พูดถึงจริง ๆ มันจะมีเยอะมากเลยนะครับ พวกบล็อกคีย์งานค่ายจีนหรืออะไร เพราะว่าของเล่นเซนเซย่าเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของวงกว้างเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ทีเนี้ยในวันนี้ที่ผมนำเสนอของเล่นชิ้นนี้ก็เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าเจ้าของเล่นชิ้นนี้เป็นเซนเซย่าที่เป็นงานโซโฟบิ คือจริงๆงานโซโฟบิก็คือเป็นงาน soft ที่เป็นงานที่ เป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นหรือต่างประเทศทั่วโลกมากมายนะครับ แต่คือความพิเศษของของเล่นชิ้นนี้ก็คือ ในเมื่อประมาณปี 2003 นะครับ ก็คือที่งาน Toy Festival 2023 ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์หรือไงเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็มีในงานครั้งนั้นนะครับ ปี 2023 ก็คือมีการให้คน walk in เข้าไปซื้อของเล่น คือจริงๆ ในวันนั้นนะเขาจัดงานที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เนี่ย คือเขาต้องการความพิเศษตรงที่ว่าอยากจะมีอะไรของเล่นอะไรที่มันเป็นกิมมิคของในงาน เพื่อที่จะให้คนเนี่ยมาเดินงานเยอะๆ ก็เลยมีการเปิดตัวเซย่าที่เป็นสี metallic คือจริงๆเซย่ารุ่นโซโฟบิเนี่ยนะก็คือจะมีหลายสีนะครับ แต่ว่าสีที่เป็นสีพิเศษ metallic เนี่ยจะผลิตออกมาแค่ 50 ตัวเท่านั้น ซึ่งความโชคดีของประเทศไทยคือครั้งนั้นเป็นการเปิดตัวที่ประเทศไทย ของเล่นที่เป็นเซย่าตัวนี้มันก็เลยมาอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งโดยทั่วโลกอ่ะเขาขวาหากันให้ควักครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสีที่ผลิตออกมาน้อยเพียง 50 ตัว แล้วก็มีการ run number นะครับ ทีเนี้ยในวันนั้นอ่ะผมก็ ไม่ได้เอาเรียนให้ทราบตามตรง ผมก็ไม่ได้มีเวลาไปซื้อคือพลาดนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยต้องยอมซื้อในราคา resale ซึ่ง เผอิญไปเจอขึ้นโดยบังเอิญพอได้มาครอบครองเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นที่มาของการที่จะเก็บสะสมเจ้าตัวเซย่าแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขอจะเกริ่นนิดนึงนะครับ คือกับข้อมูลก็คือเซย่าที่ทำเป็นงานโซโฟบิเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันจะมีทั้งหมดก็คือ เนี่ยครับในรูปก็คือจะมีสีปกติสี metallic แล้วก็คือ Black Cross นะครับทั้ง 3 ชุดเนี่ยก็คือในตัวของสีธรรมดาสีปกติกับสี Black Cross เนี่ยผมไม่ทราบจำนวนที่ผลิตที่แน่นอนนะครับ แต่ในส่วนของถ้าเป็นสี metallic เนี่ยจะมีแค่ 50 ตัว 50 ชุดง่ายๆ ก็คือแต่ถ้าเป็นสีธรรมดามันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะให้ ชิ้นส่วนของ Gold Cross ที่เป็น Gold Cross ตัว Sagittarius Fake กันนะครับมาให้ซึ่งถ้าเก็บครบสะสมทั้งตัวสีปกติแล้วก็ Black Cross เนี่ยเราสามารถนำมาต่อ Object นะครับให้มาเป็น Sagittarius ตัวนี้ได้ ซึ่งมันมีความน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ตัวผมเองก็มีความรู้สึกตอนแรกก็คิดอยู่ในใจเพราะเราเริ่มมาเก็บ ตัวเซย่าได้ใช่ไหมครับเราก็มีความรู้สึกว่าขนาดตัวเซย่าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าจริงๆต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าสี metallic เนี่ยจะเป็นสีที่แพงที่สุดนะครับแต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราต้องไปตามเก็บตัว Black Cross หรือสีปกติตัวเซย่าสีปกติเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเราต้องเก็บถึง15ตัวเราถึงจะได้ Sagittarius ใช่ไหมครับที่เป็นตัว Sagit Fake แต่เราก็มีความรู้สึกว่าโอเคตัดสินใจว่างั้นไม่เก็บดีกว่าเอาแค่สี metallic แค่นี้ก็พอแล้วลำดับแรกที่ในงานไอ้ Wonder Festival เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเซย่าตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมไปใกล้ๆนะครับว่าหน้าตา detail รายละเอียดเนี่ยความสวยงามนะครับ ก็คือต้องเรียนให้ทราบว่ามีความสวยงามครับก็คือข้างๆข้างล่างเนี่ยก็จะมีการปั๊มกานะครับก็คือจะเป็นปั๊ม ซึ่งตรงเนี้ย ผมมีติดสติกเกอร์ไว้นิดนึงเพื่อที่ให้เวลายืนแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องจะล้มนะครับ เนี่ยก็มีความสวยงามของตัวเซย่า ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีตรงหัวซองที่จะเป็นการ run number นะครับ คือในตอนนั้นน่ะพูดง่ายๆว่ามันเป็นความโชคดีของคนไทยนี่แหละครับที่ได้เจ้าเซย่าสีเงินมาครอบครองเพราะว่าต่างชาติเนี่ยที่เขาอยากจะเก็บเซย่าแต่เขาไม่สามารถได้สี metallic เพราะว่าจริงๆในวันนั้นน่ะที่มีคนไปงานเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าก็จะมีต่างชาติเนี่ยครับยอมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อที่จะมา ครอบครองเจ้าตัวนี้แล้วก็มีการคว้านซื้อไปอยู่ในระดับพอสมควรเลยทีเนี้ยตัวที่เรียนให้ทราบว่าเมื่อกี้ที่ดูในรูปนะครับก็จะออกมาทั้งหมด15ตัวแต่ว่าจะไล่ลำดับมาตัวแรกก็จะเป็นเซย่าตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยชิริว นี่นะครับชิริวก็ มีความสวยงามครับสีเขาเนี่ยพอเป็นสี metallic เนี่ยมันจะสีมันจะค่อนข้างมีความสวยงามกว่าสีปกติเพราะสีปกติมันก็จะเป็นสีเขียวธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่เนี้ยคือ มีความสวยงามรายละเอียดคือจริงๆต้องเรียนให้ทราบว่าผมเองคือเก็บเซย่าไว้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมกลับรู้สึกชอบมันเหมือนกับมันมีมนต์เสน่ห์ของเล่นตัวงาน soft ตัวนี้นะครับ ลำดับถัดมาเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เรียงนะครับคือไม่กล้าตั้งมากกลัวเดี๋ยวมันล้มแล้วจะเกิดความเสียหายก็เลยเอาวางนอนไว้ก่อน ตัวถัดมาก็จะเป็นเจ้าตัวซิกนัท เฮลกะนะครับที่ออกมาช่วงระยะเวลาที่ออกมาเนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 เดือนโดยเฉลี่ย คร่าวๆนะครับคือออกมาตัวหนึ่งก็คือเราก็ต้องรอตัวที่2เพราะตัวนี้ก็เป็นตัวที่3นะครับ พอลำดับถัดมา ก็จะเป็นอันโดเมดาชุนนะครับ สีชุนนี้คือถ้าตัวจริงอ่ะคือมีความสวยงามมากๆครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายที่เพิ่งออกมา ก็จะเป็นฟินิกอิคินะครับ ผมชอบตรงที่มันมีรอยแบบเป็นรอยบากด้วย คือเขาเก็บรายละเอียดของ detail ของในหนังอะ มา ก๊อปปี้มาถ่ายทอดออกมาเป็นของเล่นได้สวยงามครับ ซึ่งเรียนให้ทราบว่าจริงๆมันก็เป็นของเล่นที่ใช้เวลาในการที่จะสะสมมาเนี่ยใช้เวลาร่วมๆประมาณสัก 3 ปีเห็นจะได้นะครับ ถึงจะได้ออกมาครบ ซึ่งพอมันออกมาแล้วเราเก็บครอบครองจนครบแล้วก็มันก็เหมือนกับว่าสมดังรอคอยเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันมีความสวยงามงดงามยิ่งเวลา เอามาตั้งเรียงกัน เดี๋ยวผมขอปิดไอตัวตรงนี้แล้วจับเรียงยืนให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อันนี้คือพอดีป้ายไฟ <laughs> ก็เลยเอามาจัด prop ด้วย สมมุติว่าเดี๋ยวผมเอาป้ายตรงนี้ออกกันเราเอามาตั้งนะครับ ที่ผมตั้งเนี่ยผมก็จะตั้งประมาณว่า ยืนไล่เรียงตัวแหละครับ ก็คือยืนไล่มาเรียงมาว่าแต่ละตัว น่าจะไม่พองั้นเอาเดี๋ยวเอาตรงแท่นนี้ออกดีกว่า เพื่อจะได้ตั้งให้ดูแบบง่ายๆสวยๆดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวชิริวต่อนะครับ แล้วก็ เฮียวกะ นะครับ แล้วก็เอาเป็น ฟินิอิคิแล้วก็ อันโดเมดาชุนนะครับ ซึ่งเรียนให้ทราบตามตรงเลยว่าผมค่อนข้างชอบกับเจ้าชุดนี้มากๆ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันสวยงามอะครับ ทีนี้เราแค่หา prop เล็กๆน้อยๆเอามาตั้งอย่างไซย่าตรงนี้นะครับ แล้วคือผมก็เลยไปเอาตัวอาเทนาที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มาตั้ง ซึ่งอาเทนาเนี่ยอาจจะต้องหาอะไรเนี่ยผมก็หากล่องนะ มาหนุนให้มันสูง แต่ว่ากล่องที่ผมวางตั้งโชว์ไว้อะก็จะมีความสูงประมาณอย่างนึง แล้วก็ผมก็จะตั้งประมาณอย่างเงี้ย สวยงามไหมครับ คือจริงๆแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบอะครับว่ามันเป็นของเล่นที่ผมรู้สึกว่ามันถึงมันจะออกมาใหม่ก็จริง แต่มันมีความคลาสสิกในตัวของมันเองอะนะครับ และจริงๆต้องเรียนให้ทราบว่าอย่างถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆอย่างผมเก็บพวก กันดั้มโซดีแอคทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่ตามเก็บตั้งแต่ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงใช่ไหมครับ จนมาทั้งปีล่าสุดจะมาเมียที่กำลังจะออกเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันรอจนเหนื่อยอ่ะ เพราะว่าการจะเก็บครบคือ 12 ปี อย่างชุดเนี้ยก็ใช้เวลา 3 ปีในการที่เขาจะทยอยออกมา แต่ผมมีความรู้สึกว่าพอออกมาแล้วก็ ไม่รู้สึกผิดหวังนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวที่เขาถ่ายทอดออกมาเป็นของเล่นเนี่ยเขาทำได้ดีมากถึงมันจะไม่ได้ขยับได้อะไรเงี้ยแต่ผมว่า มันมีมนต์เสน่ห์ที่บอกไม่ถูกแตกต่างจากของเล่นทั่วๆไปที่อย่างเซย่าทั่วๆไปที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยผมมาถูกทางแล้ว ชุดนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากชมนะครับ ก็รบกวนมาชมได้ที่หน้าร้านผมตั้งโชว์ไว้อยู่นะครับ แต่ว่าขอเรียนให้ทราบตรงนี้เลยว่าไม่ได้ขายคืออยากจะเก็บเอาไว้ไปเรื่อยๆ เพราะว่า จริงๆบางทีคือที่ผ่านมาคือเวลามีของเล่นเซนเซย่าเนี่ยก็จะแบบมีลูกค้าประจำก็พี่เอกขายเถอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ใจอ่อนใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ขอเรียนให้ทราบตรงนี้เลยว่าขออนุญาตไม่ขายอยากจะเก็บตั้งโชว์ไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกัน เพราะว่ามันมีความหายากแล้วมันเป็นสีพิเศษทั้ง 5 ตัวด้วยนะครับยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแต่ละคลิปไป วันนี้ก็การนำเสนอข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ